สวัสดีครับ ท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับ ช่องปอนบ้าน ยูทูป ครับ วันนี้ ยี่สิบสาม กันยายน จะนำเรื่องบัตรคนจนครับ เดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ได้ใช้เงินอะไรบ้าง ได้เท่าไหร่ ดูในคลิปนี้เลยครับ สำหรับเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ครับ รัฐบาลเตรียมเงินเติมเข้าบัตรแล้วนะครับ แม้ว่าพรบงบประมาณรายจ่ายปี สองพันห้าร้อย หกสิบสี่ จะประกาศใช้ไม่ทัน หนึ่ง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ก็ไม่เป็นไรครับ ก็ยังมีเงินเติมเข้าบัตร อันนี้จากการเปิดเผยของนายลวรณแสงสนิท โฆษกกระทรวงการคลังเคยกล่าวไว้ เมื่อ สองสัปดาห์ก่อนโน้นนะครับ บอกว่าแม้งบประมาณจะประกาศใช้ไม่ทัน แม้พรบงบประมาณรายจ่าย ปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จะประกาศใช้ไม่ทันวันที่ หนึ่ง ตุลาคม หกสาม แต่ก็สามารถใช้งบประมาณปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ไปพลางก่อนได้ ท่านบอกว่าอย่างนั้นนะครับ ประกอบกับเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับ กระทรวงการคลังก็ได้มีการของงบประมาณงบกลางของปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ไว้แล้ว และคณะรัฐมนตรีได้อนุมัติงบไปแล้ว หนึ่งหมื่น ล้านบาท เพื่อเตรียมสำหรับการ ลงทะเบียนรอบใหม่ และเตรียมสำหรับการ เติมเข้าไปในบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับ มีงบถึง หนึ่งหมื่น ล้านบาทอยู่ในมือตอนนี้นะครับ คาดว่า หนึ่ง ตุลาเติมเข้าบัตรได้ พี่น้องที่ใช้บัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือว่าบัตรคนจนได้ใช้บัตรแน่นอนครับ หนึ่ง ตุลาคมครับก็เหมือนเดิมครับ ใครที่มีวงเงินรูดสินค้า สองร้อย ครับ ก็จะได้บวกเพิ่มอีก ห้าร้อย เป็น เพิ่มกำลังซื้อ อันนี้เป็นมาตรการเพิ่มกำลังซื้อของรัฐบาลจะบวกเข้าไปให้ ก็จะได้วงเงินรูดสินค้ากลายเป็น เจ็ดร้อย นะครับ กดเป็นเงินสดไม่ได้นะครับ ส่วนผู้ที่มีวงเงินรูดสินค้า สามร้อย ก็จะได้บวกเพิ่ม ห้าร้อย เช่นเดียวกัน ก็จะกลายเป็น แปดร้อย อันนี้วงเงินรูดสินค้ามีตั้งแต่วันที่ หนึ่ง ตุลาคม หกสาม เป็นต้นไป ในขณะที่ทุกบัตรครับ ชาวต่างจังหวัดก็ได้ค่ารถโดยสาร ห้าร้อย ค่ารถไฟ ห้าร้อย ครับ แล้วก็ค่าแก๊ส สี่สิบห้า บาทต่อ สาม เดือนนะครับ ในขณะที่ชาวกรุงเทพและจังหวัดปริมณฑล ก็ได้ค่ารถเมล์และก็ค่ารถไฟฟ้า ห้าร้อย นะครับ ทุกบัตรนะครับ และก็ค่าแก๊ส สิบห้า บาทต่อ สาม เดือน อันนี้เริ่มใช้ได้ หนึ่ง ตุลาคม หกสาม เป็นต้นไปครับ สิบ ตุลาคม หกสาม ครับ สำหรับผู้พิการที่รับเบี้ยยังชีพเดือนละ แปดร้อย บาททุกเดือนอยู่แล้วนะครับ เดือนตุลาคม เบี้ยยังชีพความพิการจะเพิ่มเป็นพัน ก็ตามปกติเบี้ยความพิการนี้ก็จะจ่ายทุกวันที่ สิบ ของเดือน ผู้ที่ได้รับการขึ้นเบี้ยยังชีพเป็น หนึ่งพัน บาทนะครับ ก็จะไปรับที่บัญชีเงินฝาก แปดร้อย บาท จากบัญชีเดิมที่เคยรับทุกเดือนนะครับ ส่วนอีก สองร้อย บาท ใช้บัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนไปกดเอาอีก สองร้อย บาทนะครับ สิบ ตุลาคม หกสาม นะครับ แล้วก็ สิบแปด ตุลาคม หกสาม เงินคืนค่าน้ำประปา และก็ สิบแปด ตุลาคม สองห้าหกสาม จะมีเงินช่วยค่าน้ำประปาไม่เกินร้อย ค่าไฟฟ้าไม่เกิน สองร้อยสามสิบ อันนี้รัฐบาลเพิ่งต่อมาตรการเมื่อ ยี่สิบสอง กันยายน หกสาม ก็ใช้ได้ต่อไปตั้งแต่ตุลาคม หกสาม จนถึงกันยายน หกสี่ ได้อีก เป็นปีเลยนะครับ เงินนี้จะได้ต่อไปกดเป็นเงินสดได้นะครับ เพราะฉะนั้นใครที่ลงทะเบียนรับสิทธิ์เอาไว้ และใช้น้ำประปาไม่เกินร้อยใช้ไฟฟ้าไม่เกิน สองร้อยสามสิบ ก็จะได้นะครับ ทุกวันที่ สิบแปด ของเดือน ทั้งหมดนี้คือเงินที่จะมีในเดือนตุลาคม หากมีการเพิ่มเติมหรือแก้ไข ประการใดใกล้ๆวันที่หนึ่ง จะ confirm อีกครั้งครับว่ามีตัวไหนมาเพิ่มอีก หรือมีตัวไหนตัดออกอยู่ในนี้ แต่อยู่ในนี้ไม่มีตัดออกครับ มีมีแต่ว่าจะมีตัวไหนมาเพิ่มอีก จากนี้ไปถึงสิ้นเดือนนี้เขายังเคลียร์กันอยู่ในเรื่องระบบบัตรนะครับ เรานำมาให้รู้จักก่อนเท่าที่เรามีข้อมูลครับ จะมีเงินเท่านี้นะครับในบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ เดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ครับ สวัสดีครับ